ฉันอยู่ดี But I wanna be จะเป็นเธอ I see On all of ที่คำว่าเป็นไอจี มันเป็นทุกรูปที่มี ยังมีฉันคนหนึ่งที่กล้าใจเธอ ฉันจะขอโอกาส ลองเธอมาเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยตามฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always twenty-four seven ความ take care จะคอยดูแลในความเพื่อเธอนโยบายและคือ how to make you smile เธอไม่คาดจะ on the way ช่วยเธอแน่ฉันหรือเปล่า Na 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 เธอไม่คาดจะ on the way ช่วยเธอแน่ฉันหรือเปล่าความสุขของเธอมันเป็นจะดีหรือเปล่าแต่เมื่อวานในใจก็อาจจะเป็นช้าอยากได้อะไรก็แค่บอกฉันแค่ไปกันแค่ไปละลายจริงๆ Everything you say Oh oh You ชอบเราไปส่งให้นะ ความรักเราไม่อยากเพิ่มหา Every time ฉันจะขอโอกาส ลองเธอมาเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยตามฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always twenty-four seven ความ take care จะคอยดูแลในความเพื่อเธอนโยบายและคือ how to make you smile จะไม่คาดจะ on the way ช่วยเธอแน่ฉันหรือเปล่า Na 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 เธอไม่คาดจะ on the way ช่วยเธอแน่ฉันหรือเปล่า ช่วยตามฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ จะคอยดูแลในความเพื่อเธอ Take me now, ช่วยเธอแน่ฉันได้เปล่า Now, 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 เธอจะไม่ on the way. ช่วยเธอแน่ฉันได้เปล่า Now, ช่วยเธอแน่ฉันได้เปล่า
โห คุณ ทุกคน คือ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมากเลย ที่ มันเต็มขนาดนี้ทุกคน คือ โห คือบรรยากาศเขาเรียกว่าอะไรจากครั้งที่แล้วมันกลับมา ตอนที่ผมยืนตรงตรงนั้นอะตรงหัว ขาผมสั่น ไม่ใช่ตรงหัวตรงนั้นอะ
สั่นยังไง ตรงเรือ
เออตรงเรือ นั่นแหละขาผมสั่นแล้วขนผมอะ
ขนอะไรนะ
ไม่ ขาผมพูดไม่จบเลยเนี่ย ขาผมสั่นใช่ไหม
อ่ะ
แล้วขนจากตรงขาผมอะ
อ๋อ
มันค่อยๆขึ้นมา โห
ขึ้นไป
ขนลุกมาก ขน กลับบ้านแล้ว
มาแนะนำตัวกันยังไม่แนะนำตัวเลย อ่า สวัสดีครับผมเจมีไนน์นะครับ
สวัสดีครับผมโฟร์ทครับ โอ้ อุ้ยโคตรโห
อะไรเรา
เดี๋ยว ทุกคนคือผมรอวันนี้มานานมากแล้วรู้สึกแล้วว่า รู้สึกดีใจมากเลยทุกคน จริงๆผมผมไม่ได้โม้นะผมพูดจริงๆ
อุ้ย เออรู้แล้วตื่นเต้นเหมือนกันดีใจเหมือนกัน
แล้วคุณหัวเราะอะไรเมื่อกี้
เอาคุณตลกไหม น่าเอ็นดูไหม
ฮะ เฮ้ย
ชอบติดแกรมเหมือนกันนะเนี่ยมีที่นั่งด้วยคนอื่นเขาไม่เห็นมีเลย
นายคิดอะไรกับเราไม่ได้อะไรพูดอะไร ชอบอ่ะชอบชอบชอบ
ชอบดี
อ่ะ
อ่ะ ถือว่าหลายคู่ก็ present ของเกาะของตัวเองไปแล้ว
ครับผม
เกาะเรามีความพิเศษยังไงบ้าง
เกาะเราอะครับ
เกาะเราเกาะเราชื่อว่าอะไรก่อนนะเกาะเรา
อ่า
ลูกคุณหนู
ไม่มันคือเรือลูกคนเหนือไงเออ
ลูกอะไรนะ ลูกคุณหนู
มันก็อยากชี้ดิคุณก็รู้ผมตื่นเต้น
โอเคโอเค
ก็ชี้จังเลย โทษทีครับโทษทีแฟนคลับพี่ๆทุกคนนะครับผมอาจจะอ่าฟังดูน่ารำคาญไปบ้าง นะครับผม
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เพลงที่เราร้องไปเป็นเพลงของศิลปินท่านหนึ่ง ซึ่งผมว่าเขากำลังจะก้าวขาเข้าไปในวงการ T-Pop แล้ว เขาชื่อว่า ศิลปินคนนั้นชื่อว่าโฟร์ทณัฐวรรธน์
อ่า
เพลงเมื่อกี้มีชื่อว่าอะไรครับ
อ่า Candidate ครับ
อ่า
เป็นเพลงของผมเองนะทุกคนครับ ครับผมก็เป็นเวอร์ชันที่แบบว่า คือถ้าสมมติคนเคยฟังนะจะเป็นเวอร์ชันแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่ามา Impact ทั้งทีก็ต้องทำให้มัน Impact อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมี break dance ตอนต้นกับตอนท้ายอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้เออได้ได้ลองดูลองเสพกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เออมันมันมัน Impact ชอบไหม
เป็นไงล่ะเบรก
ชอบชอบ
แล้วตอนนี้ breakdown เลยไม่ไหว
อ่า แต่ว่าวันนี้เนี่ย อ่า
ยังไงสิวันนี้วันนี้เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์เขา
วันนี้เนี่ยมันเป็นบรรยากาศดีๆใช่ไหม
อ่า
เวลาแบบว่าทุกคนเนี่ยเวลาเรามองลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นคนถือกล้องเขาเรียกว่า อ่าซูมเราอยู่อะไรเงี้ยโดยพี่พี่
เออก็ถือกล้องซูมอยู่ไหม
ใช่
อ่ะเราก็เคยเป็นพวกคุณมาก่อนเราก็เคยซูมคนแบบศิลปินเหมือนกัน
ใช่เราก็เคย ใช่แล้วสิ่งที่แบบว่าเวลาจะถ่ายเนี่ยชัดมากเลยก็คือ
อ่า สิว ไม่ใช่ moment moment
อ่า moment ของพวกเราอะไรเงี้ยโดยใช้
อ่า
Samsung Galaxy ไหนมี เขิน
โอ้โห
โอ้โหแต่พอไหนใครใช้ Samsung Galaxy ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
นี่นี่เราต้องขายของให้เขาอีกหรือเปล่าเนี่ย ขายดีขนาดนี้ ก็คือวันนี้เนี่ยเรามากับกิจกรรมพิเศษครับเป็นกิจกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเลยใน
อ่ะ โลกนี้
อาจจะเกิดเคยเกิดเพราะว่า <laughs> เราจะมาสุ่ม
ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาใน แอล โอ แอล มาก่อน
ใช่เราจะมาสุ่มเขาเรียกว่าผู้โชคดีเพื่อจะไปไหน
อ่ะ ยังไงนะ
มือสั่น เราจะมาสุ่มผู้โชคดีครับ เพื่อที่จะไปถ่ายรูป เฮ้ย โอ้ย
โอเคแต่ก่อนก่อนที่จะไปเริ่มต้นความพิเศษ เบิกอุปกรณ์ก่อนดีกว่า
ได้ครับ
อ่า
อ่า
ยังไงสิอุ้ย ของดี
เมื่อกี้คือยังพูดไม่จบ